ก็คือเดี๋ยวนี้เนื้อคู่มันหายากเนาะ หายากจนมีรายการหาคู่ตามไปถึงเว็บตูนแล้วอะแล้วไม่ใช่แค่หาคู่ธรรมดานะ รายการหาคู่ธรรมดามันเชยไปแล้วเว้ย เดี๋ยวนี้มันต้องหาคู่ในเว็บตูนแบบโรแมนซ์แฟนตาซีไปเลย แล้วคือตัวรายการอะมันมีความคุ้นมาก คุ้นแบบอ่านแล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะหลายจุดมาก เดี๋ยวฉันจะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง ทุกคนอะก็คือจะต้องสวมรอยเข้าไป แล้วก็จะมีร่างพิเศษที่แบบเป็นอวตารของตัวเองขึ้นมาเป็นอัญมณีคนนั้นคนนี้คนโน้นแบบสวยๆหล่อๆ แล้วทุกคนน่ะก็จะได้เข้าไปที่เกาะเกาะหนึ่งเป็น feel ไปติดเกาะอีกนั่นแหละ แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอ่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำร่วมกัน เช่นแบบการทำอาหาร แล้วพอหมดวันก็มีการเขียนจดหมายหาคนที่เราชอบ คนที่เราสนใจ แล้วก็หย่อนให้แบบไม่ระบุตัวตน และมันยังมีการแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงโอกาส ในการที่จะออกไปนอกเกาะ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกับใครสักคนที่เราเลือกสรรว่าเราชอบเขา อยากรู้จักเขามากกว่านี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมันเป็นเรียลลิตี้จ้ะ มีคนดูนะ เป็นกรรมการแบบกรรมการชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง สาม สี่ ห้า คนดูมากมายที่รอกรี๊ดรอเอามันขึ้นเทรนด์โซเชียลในยุคโรแมนซ์แฟนตาซีของเขา ก็สำหรับใครที่เคยดูไอรายการหาคู่อันนั้นอันหนึ่งมาก่อนแล้วอะมันก็จะรู้สึกสนุกดีที่เหมือนมาได้เห็นอะไรแบบนี้ในเวอร์ชันที่เป็นเว็บตูนโรแมนซ์แฟนตาซีและใครที่สนใจอยากจะลองอ่านแบบความจั๊กจี้หัวใจนี้บ้าง ก็ไปติดตามกันได้เลยที่เจ้าสาวอัคนีดำใน LINE WEBTOON นะจ๊ะ